สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ลาบข่าว จาก phayaotv ของเรานะครับ ก็ phayaotv ก็จะเปิดสตูดิโอของเราเป็นรายการสดทุกๆวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลาประมาณ 9:30 นไปซึ่งเป็นมีรายการหลักอยู่4รายการ คือรายการเรื่องกับเกี่ยวกับพิธีการจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา รายการควงบ้านลานเมือง โดยคุณอภิชาติกัญญามี รายการ แม่หญิงบ้านเฮาโดยอาจารย์อุบลกุลศรีแล้วก็ปิดท้ายก็คือผมรายการลาบข่าว นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็รายการลาบข่าวเนี่ยก็เป็นรายการที่สแตนบายอะครับ รายการใดที่เปิ้นยังบ่พร้อมเด้อก็เอารายการลาบข่าวเขาใส่ก่อนเพราะว่ามันเป็นรายการที่บ่มีผู้ร่วมรายการ นะเป็นลักษณะของการ เชิงวิเคราะห์บ่ได้วิเคราะห์เต็มร้อยครับเป็นเชิงวิเคราะห์แล้วก็นำเอาสาระประเด็นอย่างที่น่าสนใจนี่ก็มาอู้กันเพื่อที่ท่าน ผู้ชมทั้งหลาย จะได้ เอาไปคิดเอาไปพิจารณาหรือเอาไปวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ต่ออันนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ครับก็ต้องขอบคุณ ท่านที่ช่วยสนับสนุน ติดตามรับชม นะกดไลค์กดแชร์หรือแม้กระทั่งว่า สนับสนุนในเรื่องของวัสดุสิ่งของเงินทองก็ต้องขอขอบคุณครับเพราะว่า phayaotv ของเราเป็นสื่อชุมชนจิตอาสานะครับเฮาบ่มีผลประโยชน์เฮาบ่ได้เป็นองค์กรที่หาผลประโยชน์หารายได้อะไรอย่าง ต่างๆครับ ครับช่วงนี้ก็ มีข่าวหนัก <laughs> นะ แต่ละข่าวนี่ก็แห้งๆทั้งนั้น เริ่มต้นก็คือฝน กรมอุตุประกาศมาแล้วว่า 7 8 9เนี่ย นะครับ ฝนจะตกหนัก หลายๆจังหวัดนั่นก็มีโอกาสที่น้ำท่วมแต่ตอนนี้น้ำก็ท่วม <laughs> ตั้งภาคกลางเนี่ยน้ำท่วมแล้วนะฮะ เพียงแค่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าข่าวน้ำท่วมเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แต่มาเดียวนี่กลายเป็นว่าข่าวน้ำท่วมนี่ <laughs> คนบ่ค่อยได้ติดตามกันเท่าใดอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีข่าว อื่นๆเข้ามา แทรกมาซ่อนกันนะครับ ก็หันบอกว่าจังหวัดพะเยาเขาก็จะมีฝนหนักใน 7 8 เอกะ 7 8 9เนี่ยครับช่วงเนี้ยฝนจะลงหนักฮะก็ พื้นที่เสี่ยง ก็โปรดระมัดระวังตัวนะฮะพื้นที่เสี่ยงในส่วนมากก็จะอยู่ตั้งปงตั้งเจียงม่วนตั้งเจียงคำอย่างพวกเนี้ยเนาะที่พื้นที่เสี่ยงอันตรายกว่าที่อื่นครับก็ฝากไว้ตัว ครับว่าบอกกล่าวกันไว้นะฮะแหมเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องของ คนละครึ่ง <laughs> ใจได้มาหลายวันละ เราก็จะหมดเวลารู้สึกจะเป็นวันที่11เนี่ยที่ว่าต้องไปใจซิดนะภายในวันที่11เนี่ย วันก่อนนั้นหันว่า ไอ้อย่างอ่ะเปิ่นปอก้าไม่ขายเอาของทะเลอย่างมาขายกันในเป็นตลาดนัดนะครับ ป้าโทษวางนั่นฝนตกครับ เอามาขายที่สนามอำเภอจุนว่าแม่ปีกับคีเปอร์ ปกติสนามอำเภอมันก็เป็นสนามกีฬามันก็บอกเป็นเปอร์อันนี้พอฝนลงมาคนมันนักเนาะ <laughs> เดินย่ำไปก็เป็นเปอร์เป็นยังกัน ผมว่าปอก้าไม่ขายชุดนี้เนี่ย เป็นเก่งเขา นะเปิ้นสามารถที่จะดึงคนออกมาใจ เงินกันยอมรับเนี่ยครับปอก้าไม่ขายต้องไหวตัวต้องทันต่อเหตุการณ์อย่างเงี้ย นะ ปะโท คนนี่อย่างจะได้แต่ว่าแม่บ้านผมไปเนี่ยบอกว่า พ่องไปซื้ออย่างหอยแมงภู่ กิโล10 บาทจ่าย5 บาท <laughs> คนละครึ่ง อ้อซื้อมาคนเป็น10เป็น20โล ก็ดีอะครับ เนี่ยผมถึงบอกตั้งแต่ต้นว่าผมหันตัวกับในเรื่องของคนละครึ่ง นะหนักกว่าตีเนี่ยที่ผ่านมา เพราะว่าคนละครึ่งเนี่ย เจ้าบ้านได้ครับแม่กล้าเจ้าบ้านก็ได้คนเจ้าบ้านก็ได้แต่ถ้าหากว่าไปเหมือนอย่างที่ไอ้คนละหมื่นนั่นน่ะ แม่ค้าเจ้าบ้านทั่วไปบ่ค่อยได้ใจครับบ่ค่อยได้ก็อันนี้ก็ว่ากันไปแต่ขณะเดียวกันก็มีเรื่องแทรกซ้อนเข้ามาผมเคยอู้ในรายการตัดนี้ครั้งหนึ่งละ เรื่องภาษีครับ ว่า คนละครึ่งนี่ต้องอู้กันเรื่องภาษีให้ดีนะ เคยอู้ที่นี้ครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ออกมาละ มีข่าวละว่า แม่ก้าเก็บภาษีแวตเพิ่มแหม 7% แม่ก้าก็บอกว่าก็บอกเก็บบ่ได้เพราะปกติแกก็ต้องเก็บไผซื้อขายแกก็ต้องเพราะแกไปจดทะเบียนเป็นภาษีแวต 7% เพราะนั้นทุกเดือนเนี่ยแกจะต้องส่งสรรพากรทุกเดือน แล้วทีนี้ถ้าแกบอกเก็บแกก็ต้องควักกระเป๋า ทำนองเนี่ยครับ ก็ ตั้งราชการก็บอกว่าไอ้มันผิดนะเพราะว่า คนละครึ่งเนี่ยเจตนาก็คือจะช่วยประชาชนภาษีภาษียังก็บอกคนจะเอามาอู้ถึงผมว่า มันคิดกันคนละด้าน เพราะนั่นกระทรวงการคลังเนี่ยคงจะต้องไป อู้ให้มันชัดเจนว่าภาษีเนี่ยจะเอาจะใด สำหรับคนที่เปิ้นบ่ได้จดภาษีแวตเปิ้นก็มีปัญหาแต่ถ้าคนจดภาษีแวต เปิ้นก็ต้องไปเสียภาษีและจะยากจะใดก็ต้องอู้กันให้ชัดเจนครับอันนี้ก็ผมก็บอกว่าตอนนี้นี่เปิ้นเคลียร์กันหรือยังเพราะว่าเหตุการณ์นี่เกิดขึ้นหลายวันละนะครับ 3-4 วันได้มาแล้วมั้งนะครับก็ แหมเรื่องหนึ่งก็คือในช่วงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการถวายบังคม สมเด็จพระบรมราชชนนีนะฮะ พันปีหลวง คือ ที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิ้นก็ให้ประชาชนเข้าไปแต่ว่าเป็นการเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ แต่หันบอกว่าตั้งแต่วันที่9แห่งวันสองวันเนี่ยตั้งแต่วันที่9เปิ้นจะเปิดให้เข้าไปถึงที่พระบรมโกศ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เปิ้นก็ได้กำหนดไว้ว่าแต่ละจังหวัดที่จะเข้าไปถวาย บังคมเนี่ย เปิ้นจะจัดเป็นจังหวัดไปครับ บ่ใช่ไผใครไปเวลาใดก็ได้แต่เปิ้นจะจัดเป็นจังหวัดเรียงตามลายชื่อจังหวัด นะตามพยัญชนะ นะ เรียงไป คือ ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่า พิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมเนี่ยก็มีอยู่นะครับมีอยู่สวดพระอภิธรรมถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ย ทุกอำเภอทุกพื้นที่ก็ต้องทำอยู่นะครับโดยเปิ้นกำหนดไว้ว่าวันสัตตมวานเนี่ยหรือว่าครบ7วันเนี่ยก็มีการสวด ทุกอำเภอทุกจังหวัดก็ต้องจัดนะสถานที่ในการสวด ครับ ครบมาแล้วครับเมื่อวันที่30ตุลาคมอันนี้ครบมาแล้ว ตอนนี้เป็นปัณณ รสม วาน ก็คือ15วัน จะครบ15วันในวันพุธเนี่ยวันที่7เนี่ยครับก็แต่ละที่ก็จะกำหนดสถานที่สวด พระอภิธรรมแล้วแต่นะฮะแล้วแต่บางที่ก็จะเอาสถานที่ อำเภอ บางที่ก็จะเอาที่วัดอันนั้นก็แล้วแต่ที่แต่ละอำเภอจะจัดตามความเหมาะสม แล้วก็ปัญญาสมวานนั่นก็50วัน50วันนี่ครบเมื่อวันศุกร์12 ธันวา นะครับแล้วก็ไปสตมวาน นะ100วัน ในวันเสาร์ที่31มกราคมอันนี้ก็เป็นกำหนดการสวดพระอภิธรรม ซึ่งทุกจังหวัดทุกอำเภอต้องดำเนินการนะส่วนสถานที่นั่นก็แล้วแต่แต่ละที่แต่ละแห่งได้กำหนดกันขึ้นครับอย่างที่ผมว่าไว้ว่า วันที่9เป็นต้นไปเนี่ยจะให้พี่น้องประชาชนได้เข้าไปร่วม ในไปเคารพ กราบพระศพนะใน ที่ประทับอยู่นะครับ ก็ต้องรอความชัดเจนแห่งกรรม ความชัดเจนนี่หมายถึงว่าวันเพราะว่าตั้งเปิ้นจะกำหนดวันคือว่าจังหวัดไหนไปวันไหนจำนวนกี่คนอย่างเงี้ยแต่เต่าตีหู้แน่นอนก็คือ จังหวัดหนึ่งก็ข้างหนึ่งก็ประมาณ750คน เริ่มจังหวัดพะเยาเขานะครับ ตามนี่ที่คร่าวๆมาแต่ว่ายังบ่มีแจ้งมาชัดเจนก็คือวันที่26พฤศจิกาเนี่ยล่ะ เดือนนี้ครับวันที่26นี่เริ่มเป็นครั้งที่หนึ่ง คือจังหวัดพะเยานำไปแต่จะแบ่งเป็นอำเภอละเต่าใดหรือแบ่งอย่างนั้นอันนั้นก็แล้วแต่จังหวัดจะอู้กันทำกรรมแต่วันที่26พฤศจิกาเนี่ย750คนชุดแรก นะที่จะได้ไปเคารพพระบรมศพ ของพระพันปีหลวงเนี่ย และก็ครั้งที่สองก็ประมาณวันที่15ธันวาคม แห่ง750คน ครั้งที่3วันที่3มกราคม ปีหน้า แล้วก็ครั้งที่4เนี่ยกับวันที่22มกราคมในปีหน้า อันนี้เป็นกำหนดการที่ออกมา คร่าวๆฮือพี่น้องประชาชนฮือจังหวัดทุกจังหวัดได้พาพี่น้องประชาชนไปกราบ ถวายบังคมเคารพพระศพ ของพระพันปีหลวง นะครับแต่จะใดก็แล้วแต่ก็ต้องรอหนังสือจากจังหวัดได้แจ้งรายละเอียดของกรรมว่า750คนเนี่ยมีอำเภอไหนกี่คนหรือว่าจะมอบอำเภอใดไปนั่นก็คงจะว่ากันทำกรรมหนึ่งนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการ สวดอภิธรรม ครับและแหมเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องใหญ่ครับเรื่องสำคัญ กำลังเป็นที่ฮือฮากันอยู่ในขณะนี้ หลังจากที่ คุณอนุทินนายก ของเฮาเนี่ยไปทำเซ็น MOU กัน กับนายกทรัมป์อเมริกา กลับมานี่โอ้โห แห่งครับหลายเรื่อง เรื่องชายแดนก็นัก นะ ไปเซ็นทำ MOU กันในการ สงบศึก เพื่อสันติภาพระหว่างไทยกับเขมรเนี่ย คือผมได้อู้ที่นี่ว่าการเจรจาสงบศึกเนี่ยมันเป็นเรื่องของผู้แพ้ไม่ใช่เรื่องของผู้ชนะ นะผู้แพ้นั่นแหละที่ต้องขอเจรจาผู้ชนะก็จะมีเงื่อนไขว่าถ้าจะสงบต้องเป็นจะนั่นจะนั่นจะนั่นก็โอเคอยู่อ่ะเปิ้นก็ยื่นเงื่อนไขไป4ข้อนั่นนะ แต่ปรากฏว่าหลังจากเจรจาแล้วก็รู้สึกว่า ของไทยเขากับบอกว่า เซ็นเขมรเซ็นไปจะนั่นอ่ะเซ็นบ่ได้ <laughs> แต่จริงๆแล้วก็บ่ได้เนี่ย นะส่วนเขมรเปิ้นก็ออกว่า ของไทยเขาเซ็นไปแล้วไทยเขาก็ยังลุกลานเขมรอยู่ก็เลยบอกว่าไผ่เป็นอย่างไร <laughs> ว่าเดี๋ยวนี้ไผ่เป็นไผ่ แล้วก็วันวาเนี่ยก็หันว่าท่านฮุนเซนก็ออก ข่าวมาว่า เรื่องปิดพรมแดนเนี่ยเขมรไม่ได้ปิดแต่ไทยปิดคนเดียว เพราะฉะนั้นไทยปิดไปแห่ม500 ปีก็ได้ เปิ้นบ่เดือดร้อน แห่ม500 ปีก็บ่เดือดร้อน ซ้ำดีทำให้พี่น้องชาวเขมรเนี่ย ได้พัฒนาตัวเองแล้วก็ได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามา ผมก็บอกหัวไผว่า ตั้งเฮาก็ว่าท่านฮุนเซนขอร้องคือเปิดด่านท่านฮุนเซนก็ว่าแฮมปิดไปเลย500 ปี <laughs> บอกง้อบอกกลัว คือจริงๆแล้วมาเดียวเนี่ย ถามว่ามันปิดแต่ก่อนที่ผ่านมานี่นะมันไม่ใช่แต่นะท่าน นะเรื่องเน็ตเรื่องไฟนี่กำลังมาเดือดร้อนกันเมื่อกี้วันเนี่ยไปตรวจทหารไปตรวจไปอย่างก็ยังส่งเน็ตส่งไฟส่งอะไรอย่างไป และสินค้าเหมือนกัน สินค้านี่ก็ ปิด ด่าน ทางบกแต่ทางน้ำเนี่ย เรือขนส่งสินค้าเนี่ย ส่งกัน ตึงสปะสเปดอ่ะเขาว่าไอผมดูจากยูทูบเบอร์ที่เป็นคนเดินเรือสมุทรเรือส่งสินค้าบอกว่าไปเขมรนี่เป็นร้อยคนครับ ขาปิกก็เอาสินค้าเขมรปิกมา ขาไปก็เอาน้ำมันเอาอย่างไปเพราะนั่น ฮุนเซนไปถึงว่าปิดสัก100 ปี <laughs> ถึง500 ปีก็ได้เป็นเดือดร้อนอย่างนั้น ครับแล้วก็มาในเรื่องของ แร่หายาก แร่หายากเนี่ยชื่อว่าแร่เอิร์ธ นะแร่เอิร์ธเนี่ยเป็นหายากจริงๆแร่เอิร์ธมันก็เป็นชื่อรวมครับชื่อรวมกัน มันมีหลายชนิดครับมีนักเป็น10 ปลาย นะแต่ว่าเป็นประเภทที่มันหายาก ทีนี้คนไทยเขาก็มาเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะไปเซ็นได้จะได แล้วเขาได้อะหยังเขาเสียอะหยัง ในการที่ไปเซ็นกับอเมริกา ครับ ก็ มาดูว่า17อย่างเนี่ยมันวิสปะผมบอกเอาชื่อมาเพราะหันว่ามันนักเอาแต่ว่าเป็นภาพรวมว่าแร่เอิร์ธเนี่ยนะมันเป็นของหายากใจทำอะไรอย่างพ่อง ก็ หลายด้านครับแต่มันก็ถือว่าเป็น เรื่องสำคัญอ่ะด้านแรกก็คือด้านเทคโนโลยี นะและอิเล็กทรอนิกส์ แร่พวกนี้จะเอามาทำจอสมาร์ทโฟนก็คือโทรศัพท์เฮาหรือว่าโทรทัศน์เฮายุคใหม่เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยนะเอามาทำจอ เอามาทำลำโพงเอามาทำฮาร์ดไดรฟ์คอมพิวเตอร์เอามาทำไฟเบอร์ออปติกแล้วก็เลนส์กล้องต่างๆอันนี้เนี่ยอู้ถึงเรื่องของเทคโนโลยีและอิเล็กทรอนิกส์ นี่คือประโยชน์ของแร่ ไอ้แร่เอิร์ธเนี่ยครับอันที่สองเอามาเรื่องของพลังงาน สะอาดแล้วก็รถไฟฟ้ายานยนต์ไฟฟ้า หรือที่ฮ้องกันว่า EV นั่นนะ ก็จะมีอย่างมาเอามาทำเป็นแม่เหล็กถาวรกำลังสูงสำหรับเป็นมอเตอร์ รถยนต์ไฟฟ้า เอามาทำเรื่องเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ในกังหันลม กังหันลมเนี่ยก็รู้สึกว่าบ้านเขาก็เริ่มมีหลายตี แต่ผมไปตอนนั้นผมไปอเมริกาเนี่ยโอ้บนดอยนี่เป็นตั้งเลี้ยงทึบ นะฮะใจ กังหันลมเนี่ยแล้วตอนหลังมาก็หันว่าไทยเขาก็ไปสัมปทานในประเทศลาวเอากังหันลมนี่ไปตั้งในประเทศลาว นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของพลังงานพวกนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นประโยชน์นะทำให้เขาใจพลังงานโดยที่บ่ต้องได้ไปสูญเสีย สิ่งแวดล้อมมาอย่างต่างๆเรื่องของการทหารครับ การทหารก็เอาแร่หายากเนี่ยไปใจ ในเรื่องของระบบนำทางของขีปนาวุธขีปนาวุธสมัยนี้มันบ่ใจว่าแหน่แล้วก็ ยิงเอาอย่างเหมือนทั่วไปเหมือนเลยสมัยก่อนนะครับสมัยนี้เนี่ยเปิ้นมีการนำทางมีอะไรอย่างมันซึ่งมันแม่นยำ นะยังถ้าไผพอหนังนี่จะหันว่าจรวดนี่ไล่ตัวเครื่องบินก็ได้อย่างเงี้ย มันมีอุปกรณ์นำทางเพราะนั้นมันจะตรงกับเป้าหมายนะยิงไปตกกับเป้าหมายชัดเจนถูกต้องแม่นยำครับ เรื่องเรดาร์เรื่องโซน่านะเรื่องโซน่านี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การนำทิศทางของเรือ นะและก็อุปกรณ์เครื่องยนต์เจ็ตเครื่องยนต์เจ็ตก็เป็นเรื่องของเครื่องบินต่างๆและแหมด้านหนึ่งก็คือด้านการแพทย์ครับ ด้านการแพทย์นี่ก็เอาไปใจเกี่ยวกับเลเซอร์เกี่ยวกับเครื่องสแกนอุปกรณ์ทางการแพทย์หมู่เนี่ยครับ ครับอันนี้แหละมันก็เลยเป็นแร่ที่หายากแล้วก็ ก็ เอาไปใจทั่วไปอ่ะไอ้ใจในสิ่งที่จำเป็นน่ะ แล้วถามว่ามันหายากนะมัน มีที่ไหนบ้าง มันเยอะแยะครับสถานที่ในประเทศไทยเขาเนี่ยมันก็มีนักกระจัดกระจายกันทั่วแต่ว่ามันเพียงแค่ว่า ปริมาณในการที่เขาจะเอามา ถลุงออกมาเนี่ย บางตีมันก็มีน้อยบางตีมันก็มีนักบางตีมันก็บ่ใครเพียงพอ นะครับ อย่างเช่นภาคเหนือของเขานี่ก็เกือบทุกจังหวัดนะครับภาคเหนือของเขานี่ก็มีเกือบทุกจังหวัดบอกว่าจะเป็นเจียงไฮ้แพร่น่านพะเยา แต่เพียงแค่ว่ามันมีนักมีน้อยต่างกันไป นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะอู้ในขณะนี้ก็คือมันบ่ใช่เรื่องของความสำคัญว่ามันมีที่ไหนอย่างไร มันจะมี ตีผายาวตีเจียงคำตีไอ้ตะพานหินพิจิตรไอ้อย่างต่างๆเนี่ยไอ้ตัวนั้นบ่ใช่เรื่องสำคัญครับท่านครับ มันสำคัญอยู่ที่ว่าการที่ นายก รัฐมนตรีอนุทินไปจับมือกับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย จับมือเพื่ออะไรอย่าง ถ้าจับมือเพื่อให้อเมริกามาสัมปทานมาขุด แล้วมาถลุงแร่เนี่ย กับสัมปทานในเรื่องของการ ค้นหาสืบหาเนี่ยผมว่ามันต่างกัน ถ้าว่าลองไปที่อเมริกาซึ่งเปิ้นมีเครื่องไม้เครื่องมือลองมาสำรวจพอละ ประเทศไทยเนี่ย มันมีแร่หายากเนี่ยอยู่ตีไหนนักตีไหนน้อย เสร็จแล้วไอ้คำว่านักน้อยน่ะมันเหมาะสม สมควรหรือคุ้มค่ากับการที่จะเอามาถลุงออกมาได้ก็ คือเพียงแค่สำรวจ ก็โอเคอยู่ แต่ถ้าหากว่าเป็นลักษณะว่าเหมือนอย่างเมื่อก่อนน่ะสำรวจน้ำมันกลายเป็นว่าเพราะสำรวจน้ำมันก็คือสัมปทานทำน้ำมันไปเลย ผมว่าต้องพิจารณากันเพราะขณะนี้เนี่ยคนไทยเขาเนี่ยก็จะมาอู้กันอยู่ว่า มันคุ้มหรือบ่คุ้ม นะครับมันคุ้มหรือบ่คุ้ม น้ำมันเนี่ย ในอเมริกาเนี่ยมีนักครับ แต่อเมริกาก็ยังบ่เอาขึ้นมาใช้ เพราะจะได้เพราะอเมริกาก็ยังมีตี หาซื้อ เลือกซื้อบีบซื้อ <laughs> บังคับซื้อ อันอย่างก็แล้วแต่นะ ได้ทำหลายตีอยู่ ประเทศไทยเขาเมื่อก่อนก็มีคนมาอู้เหมือนกันประเทศไทยมีน้ำมันติดอันดับส่งออกไปขายจะนั่นจะนี่ก็ว่ากันไปอะแต่เต้าทุกวันนี้เขาก็มาหันมันเป็นจะได้ <laughs> แต่ทางการความมั่นคงทางการทหารก็บอกน้ำมันที่มีนะเขาเอาไว้ใจในยามฉุกเฉิน นี่คือเหตุผลทางด้านความมั่นคง ทางอเมริกาก็เหมือนกันว่าเหตุผลในด้านของความมั่นคงเหมือนกัน แหมส่วนหนึ่งก็คือ อเมริกาเนี่ยแร่ท่านี้เปิ้นบ่มีกะ แร่หายากเนี่ยจะต้องมาหาจากบ้านเฮานี่กะ บ่ใช่กะไทยนะครับพม่าเขมรลาวก็เหมือนกันนะครับ เปิ้นต้องมาหาที่นี่กะ เปิ้นบอกว่าของเปิ้นก็มีนัก นะฮะที่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์ ออกข่าวไปแต่เปิ้นบ่ขุด เพราะถ้าขุดแล้วมันจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมของอเมริกา ผมก็เอะใจว่าเอ๊ะ เปิ้นกลัวผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมในบ้านเปิ้นแล้วจะได้มาฮื้อขุดที่บ้านเรา <laughs> บ่กลัวผลกระทบกะ เนี่ยครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็ยังมีข่าวออกมาอยู่ตลอด เจียงใหม่เจียงไฮ้เดือดร้อน เดือดร้อนอย่างครับแม่น้ำกกแม่น้ำปิงน่ะเป็นสารพิษ สารพิษเกิดจากอะไรอย่างสารพิษเกิดจากที่ตั้งฝั่งพม่าเนี่ยเหนือน้ำของเขาเนี่ย ขุดเหมืองแร่เนี่ยอาจจะเป็นแร่อันนี้ก็ได้เพราะผมไม่ได้ติดตามว่ามันเป็นแร่อย่างแต่หัวขุดเหมืองแร่ เสร็จแล้วก็การขุดเหมืองแร่เนี่ยสารพิษมันก็ลงไปในแม่น้ำกก ป่าตายกันเจ้าบ้าน ผลกระทบเลี้ยงป่าป่ากระตายป่าที่อยู่โดยธรรมชาติเป็นแผลผุพองขึ้นมาคนก็บ่กล้ากิน เดือดร้อนกันอยู่เต้าวัดเนี่ยครับยังแก้บ่ได้นะครับท่านครับ ยังแก้บ่ได้ ตั้งรัฐบาลก็โยนให้ตั้งท้องถิ่นว่าฮือผู้ว่าไปอู้กันกะ ก็ผู้ว่าว่าจะไปอู้ได้จะได้มันบ่ใช่คนไทยเหมือนเฮาอ่ะมันเป็นต่างประเทศผู้น่ะมันเป็นหมู่กลุ่มจีนกลุ่มทุนจีนกับหมู่ว่าแดงกับพม่าเนี่ย ล่ะผู้ว่าของเขาจะเอาอำนาจอย่างไปบอกให้เขาหยุด มันทำมาได้ครับ มันต้องรัฐบาล ให้รัฐบาลไปเจรจาก็รัฐบาลกับว่าจะเจรจาบ่เจรจาผมก็บ่แน่ใจก็พอเรื่องเกี่ยวกับที่ปอยเป็ดเนี่ย คนเกาหลีตายคนหนึ่งใน ประเทศรัฐมนตรีเกาหลียกทีมเข้ามา ในกัมพูชาแต่คนไทยเขาตายเมื่อกี้คนแล้วครับ วันวานซื้อนี่ก็ตายของคน แต่รัฐบาลเขาก็ยังยะอย่างบ่ได้ เมื่อก่อนก็บอกปราสาทตาควายอย่างนี้เป็นของไทยมาเดียวก็ยอมรับแล้วว่าจริงๆแล้วปราสาทตาควายก็ดีปราสาทคณะก็ไม่ใช่ละเขมรเพิ่นยึดไปแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้การที่เขาจะมาขุดแร่ในประเทศของเขาเนี่ย อย่าไปคิดครับ อย่าไปคิดตอนนี้ถ้าหากว่าเฮาบ่มีมาตรการในการดูแลสิ่งแวดล้อมคุ้มครองอะไรอย่างต่างๆอย่าได้คิด หลายคนบอกว่าปัดเข้ามาเร็วหมูเจียงคำซอกหากันขนาดนักอะแต่เดี๋ยวจะไปซื้อตีไว้ เพราะว่าแร่นี่อยู่ตีเจียงคำซื้อตีไว้ทหารแหมน้อย ขุดเพราะว่าตามปริมาณที่บอกว่าแร่หายากตีเจียงคำเนี่ยคิดเป็นจำนวนเงินในขณะนี้ประมาณ เกือบ 3,000 ล้านบาทนะครับ ถ้าไผมีตีทหารเนี่ยโอ้เป็นมหาเศรษฐีขึ้นทันทีทันใด แต่ท่านคิดดูอ่ะ จริงๆแล้วมันจะมีสักไรเขาก็บอกฮู้เพราะว่าแต่เขากำลังทำสัญญากับอเมริกาในการที่จะสำรวจ แล้วถ้าสำรวจแล้วถ้าขุดแล้ว ไผเป็นคนขุดครับบ่ใจเจ้าบ้านขุดนะครับ พี่น้องครับ ท่านผู้ชมครับ เจ้าบ้านบ่มีสิทธิ์ที่จะไปขุดนะ เหมือนอย่างที่เหมืองแร่ต่างๆเนี่ยที่จับที่ยับกันถ้าเจ้าบ้านไปขุดจับ ต้องเป็นนายทุนนะครับ เปิ้นสัมปทานขุดนะแล้วนายทุนนะเขาก็บอกว่านายทุนไทยนายทุนจีนนายทุนฝรั่งก็บอกว่าที่ถ้าสัมปทานได้เปิ้นเป็นเจ้าของเปิ้นขุด คนรวย จาก แร่หายากเนี่ย คนรวยก็คือนายทุนครับที่เปิ้นมีเงินมาสัมปทาน แต่ความซวยต่างๆที่ผมอู้ถึงตะกี้ว่า แม่น้ำเกิดเป็นพิษมาธรรมชาติ ภูเขาดอยอย่างได้รับผลกระทบชีวิตความเป็นอยู่นั่นคือความซวยนั่นอยู่กับพี่น้องประชาชน เจ้าบ้านครับ คิดให้ดี <laughs> ไปโละซื้อตีจังคำเดียว <laughs> นะมันจะมีแต่บ่แต่เขาก็บ่ฮู้ เพราะว่าตอนนี้มันก็ว่ากันออกมาพ่องว่ามีตีหันแถมมีตีนี่ครับ แต่อยากจะหึ่งพิจารณาเอาว่า แม่น้ำกกน่ะยังแก้บ่ได้เต้าบ่เดียวครับ แม่น้ำกกก็ยังเดือดร้อนกันเต้าบ่เดียว แล้วถ้าหากว่าเฮามาเนี่ยในบ้านเฮาบ้านเฮาบ่เดือดร้อนกัน มาเลครับ มาเลเปิ้นก็มีของเปิ้นเหมือนกัน แต่มาเลบ่ส่งออกนะครับ นะเปิ้นอาจจะทำของเปิ้น แต่เปิ้นบ่ส่งออกเปิ้นทำไว้ใจของเปิ้น ซึ่งการทำไว้ใจกับการทำไว้ขายมันก็ต่างกัน นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะประเทศไทยเขาอย่าไปฟังกึด นะอย่าไปฟังแตกตื่น ในสิ่งที่มันกำลังเป็นข่าวอยู่ที่ในขณะนี้ รอแห่งสักระยะ มันแน่ใจแล้วครับ มันอยู่ที่อำเภอจุนอยู่ที่เจียงคำต้องมาศึกษาผลกระทบผลดีผลเสียกันให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยมาอู้กันใหม่ เหมือนบ่อขยะนั่นแหละครับ ไอ้โรงงานไฟฟ้าอย่างเนี้ยนะพ่องกับหันดีพ่องกับบ่หันดี ก็ต้องมาศึกษากันต้องมาอู้กันแต่บ่ใจซุ่มสี่ซุ่มห้าแล้วจะขุดกันจับนี่กันมันก็บ่ใจ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมวัชระศรีคำตัน ก็ เอาสาระ ที่อาจจะบ่เป็นสาระ มาอู้มาเล่าสู่กันฟัง ครับก็เอาไว้ปะกันในสัปดาห์หน้าว่าเขาจะเอาเรื่องอะไรอย่างมาอู้เรื่องอะไรอย่างที่จะมาเล่าสู่กันฟัง เป็นการประดับความรู้ด้วย <laughs> เป็นการนำไปคิด ต่อยอดด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ